สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับช่อง YSNDP อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในโหมด Easy เหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้ไม่ได้มาล่าสัตว์หรือว่ามาล่าอะไรทั้งนั้นเลยครับไม่ได้มาต่อสู้อะไรกับใครทั้งนั้นนะฮะแต่วันนี้นะครับผมผมจะมาบอกวิธีนะครับการหา Ember ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับผมก็คือ มีคนถามมาเยอะเหมือนกันนะเกี่ยวกับการหา Ember ว่าในปีนี้มีอะไรมีสูตรไหนมีสูตรไหนที่ง่ายๆเหมาะกับการประหยัดเวลาหรือว่ามีสูตรไหนทั้งหมดในการหา Ember ได้บ้างครับผมวันนี้ผมจะย่อฉบับสั้นๆสไตล์คน ไม่มีเวลาแล้วกันนะไม่ค่อยมีเวลาดีกว่าไม่ใช่ไม่มีเวลาเนาะก็คือมีเวลาอาจจะมีแค่เพียงน้อยหรืออาจจะแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับในการเล่นนะครับซึ่งวันนี้ผมจะเอาวิธีที่ประหยัดเวลาที่สุดนะครับรวมมาทั้งหมดนะครับผมสามารถ รวมมาทั้งหมดน่าจะมีอยู่สี่วิธีนะครับผมอันนี้คือผมสรุปมาให้โดยรวมเลยนะใครมีวิธีที่ ง่ายกว่านี้สามารถบอกผมได้นะแต่ว่าผมจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดอาจจะสี่ part นะครับสี่ อี พี นะเนื่องจากว่าแต่ละ อี พี เนี่ย วิธีจะไม่เหมือนกันผมไม่อยากเอาวิธีหนึ่งกับวิธีที่สอง สาม สี่อย่างเงี้ยมาผสมในรวมคลิปเดียวเนื่องจากว่าจะทำให้ท่านผู้ชมแบบว่าสับสนและอาจจะทำให้ท่านผู้ชมเขาเรียกอะไรนะเข้าใจผิดนั่นเองนะครับ อืม ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องทำการ บอกวิธี ที่สามารถใช้ได้ทั้งสองโหมดนะครับทั้งโหมด ออฟไลน์และออนไลน์นั่นเองนะครับวิธีแรกนะครับผมไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับผมไปกันเลย โอเคครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หน้าถ้ำเยตินะครับผมเป็นที่เรียบร้อยนะวิธีแรกนะครับที่ผมจะบอกนะครับวิธีแรกนี้เป็นวิธีที่สามารถใช้ได้ทั้งหมดออฟไลน์และออนไลน์นะครับย้ำว่าสามารถใช้ได้สองโหมดเลยนะครับก็คือวิธีการที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับที่ตัวเกมให้มาก็คือการลงถ้ำลงถ้ำนะครับเพื่อไปหา artifact มาแลกนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้ำที่ผมจะแนะนำมีสองถ้ำหลักๆนะครับคือถ้ำเยตินะครับผมเยติใหญ่นะครับกับถ้ำตัวของถ้ำพิษนะครับผมอ่าถามว่าทำไมถึงเป็นสองถ้ำนี้ที่ผมแนะนำเพราะว่าสองถ้ำนี้นะครับคือถ้ำที่นะครับ ให้ Ember นะครับถึงสิบ Ember ซึ่งสิบ Ember นี่คือเยอะที่สุดในการ drop แล้วนะครับทั้ง ทั้งหกนะครับทั้งหกอ่า artifact ถูกไหมครับซึ่งทั้งหก artifact นี้นะครับผม drop ให้มีแค่ถ้ำสองถ้ำนี้นะครับที่ให้ Ember สิบ Ember นะครับผม ส่วนถ้ำที่เหลือนะครับจะลองลงมาเป็นตัวของ Skylord นะครับคือหรือเยติเล็กนะครับที่ผมชอบเรียกเนาะแล้วก็เป็นตัวของถ้ำลาวานะครับจะให้ห้า Ember นั่นเองนะครับผมก็จะให้ตามระดับความง่ายนั่นเองนะโอเคและถ้ำรองลงมานะครับก็จะเป็นถ้ำที่ผมอยู่ก็คือถ้ำแมลงนะครับเอ้ยไม่ใช่ถ้ำแมลงดิเขาเรียกอะไรนะ เอ่อมันคือมันคือแมลงหรือเปล่าวะถ้ำที่ผมบ้านผมอยู่อะตรงกลางอะครับเนี่ยเนี่ยตรงกลาง map ที่ผมอยู่เลยอะครับผมไม่รู้ว่าตรงนั้นเขาเรียกว่าถ้ำ ถ้ำแมลงหรือเปล่านะครับอ่าผมขอเรียกเป็นถ้ำแมลงแล้วกันนะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับที่ไม่ drop อะไรเลยไม่ drop Amber เลยนะครับคือถ้ำกลางป่านั่นเองครับถ้ำกลางป่าก็คือถ้ำที่อยู่ข้างล่างสุดของ map นะครับผมตอนใต้ของ map ของแผนที่นี้เลยนะครับผมอันนั้นคือจะไม่ drop ให้นะซึ่ง ถ้าเกิดจะใช้วิธีแลกการเอา artifact ไปแลกจากเสาต่างๆนะครับตามเสาเขียวเสาขาวเสาแดงนะครับท่านผู้ชมจะเอาไปแลกเสาไหนก็ได้นะครับแต่ว่าผมขอแนะนำเป็นถ้ำเยตินะครับซึ่งง่ายอยู่นะครับง่ายอยู่ในระดับโหดอ่ะคือ ถ้าเกิดเปรียบเทียบระหว่างสองถ้ำก็คือถ้ำเยติกับถ้ำพิษผมว่าถ้ำเยติจะง่ายกว่าถ้ำพิษเนื่องจากว่าถ้ำพิษอ่ะ มันมีไดโนเสาร์ที่ทำให้ หมาป่าหรือว่าพาหนะที่เราขี่เข้าไปนะครับหรือว่าไอ้พาหนะที่ผมหมายถึงพวก raptor ไม่ว่าจะเป็น raptor หรือว่าหมาป่านะครับทำให้มีค่าสลบนะครับซึ่งถ้าค่าค่าสลบพวกมันสูงอยู่แล้วอ่ะบางคนอาจจะไม่กังวลแต่ มันจะต้องเสียเวลาคือมันจะต้องรอรีนะครับถ้าเกิดเราเข้าไปบ่อยนะครับอาจจะทำให้ไดโนเสาร์เราสลบได้นะครับและอย่างหนึ่งคือถ้ำพิษนะครับเป็นถ้ำที่ทางเข้าเล็กมากถ้าเกิดไดโนเสาร์อ่ะ ถ้าเกิดไดโนเสาร์ข้างในมันมาตันทางกันเยอะๆแมงป่องหรือแมงมุมมาตันทางนะครับบางทีเป็นหอยทากก็มีเนาะเราเข้าไปแล้วมันติดนะครับเราจะต้องตีพวกมันเสียเวลานะฮะแต่ถ้ำเยตินะครับค่อนข้างที่จะไกลแต่ มันไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะครับถ้าเปรียบเทียบกับถ้ำพิษนะครับก็พอๆกันแต่ว่าผมเลือกที่จะลงถ้ำเป็นตัวของอ่าเยติมากกว่านะครับผมขอแนะนำเป็นถ้ำเยติเนาะเพราะว่าสัตว์ดุร้ายก็มีแค่อ่า มีแค่เจ้าเยติแล้วก็หมาป่านะครับผมแล้วก็เป็นตัวของเอ่อเขาเรียกอะไรนะ เออเขาเรียกว่าตัวของ มันชื่ออะไรอะค้างคาวเออเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมน้ำหนักผมเยอะจัง อ๋อผมไม่ได้ทิ้งของนี้เลยเหรอ เอ่อเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บนี่ไว้นะครับแล้วก็ Anchor Gel นะครับที่เหลือก็ drop ทิ้งได้เลยนะครับผมเอ้ยเก็บนี่ก่อน drop ทิ้งไปเลยนะครับ drop all ปึ๊บโอเคมันก็จะเหลือตรงนี้นิดหน่อยครับนี่น้ำหนักเราเต็มอ่าน้ำหนักเราลดเยอะละเราวิ่งเร็วแล้วฮะโอเคป่ะอันนี้ฮะก็มันก็ต้องรอมันหอนฮะมันจะไม่ตีเราเลยนะพวกนี้เห็นปะมันเสียเวลาฮะเรายังไม่ได้โดนตีนะนับ นับครั้งโดนตีได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราดูครับมีค้างคาวที่ตีไวๆนะครับ <coughs> โอ้ยขออภัยนะทุกคนเมื่อกี้ผมไอนิดหน่อย โอเคเดี๋ยวตรงนี้เราจะผมจะว่าจะลองกระโดดไปตรงนู้นดูอ่ะมันได้อุ้ยติดอ๋อไม่ได้ละ <laughs> โอ้ยอันนี้ผมไม่โดนผมไม่ได้โดนตีนะ โอ้แล้วมันลงน้ำทำไมเนี่ย ผมไม่ได้โดนตีนะเมื่อกี้ผมกระโดดตกจากที่สูงเองฮะ โอเคหมาป่าอุ้ยโดนตีหนึ่งทีฮะ โอ้ไม่โดนนะซิกแซกหลบได้ฮะไปทำไมผมสว่างจังวะ map ผมสว่างมากทุกคนลง dungeon นี้คือสว่างมากครับมันจ้ามากๆเลยนะ แต่บางคนก็บอกว่า มันจ้าเกินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออแสบแสบตานะครับหมายถึงว่าของบางคนนะแต่ของผมอะคือพอดีนะครับผมชอบแบบนี้เอ้าแล้วผมลงทำไมอะ <laughs> อยู่ดีก็กระโดดลงเฉยเลยอ่ะโอเคแล้วอีกอย่างหนึ่งคือความ ความลับของหลายๆคนที่ยังไม่รู้เนาะว่าเยติมันจะมีอันนึงฮะ มันเป็น ลูกเคสนะครับ มันเป็นเหมือนของ drop เนี่ย drop แดงนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ หลายๆคนแบบไม่ได้ดูเนาะจริงๆมันดีมากเลยอ้าวกดผิด จริงๆมันดีมากเลยนะ มันจะมีของพวกนี้ให้เห็นปะเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วก็คือจะมีให้นะครับ บางทีก็จะเป็นพวก อ่าอานของเควกซอเลยนะครับ อานของกีก้าก็มีนะครับ โอเคเอ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันเยอะจังอะ เออตอนแรกนึกว่าไม่เยอะอ่ะโอเคเยอะก็เยอะมาเหอะนะครับเราก็เอ้ยอึอีกโอ้โหเป็นไงล่ะโอ้ยโดนตีกี่ทีเมื่อกี้ปุกปักปุกปักสามสี่ทำไมมันเยอะแปลกๆเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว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 ทำไมมันเยอะแปลกๆเยตีหลบหน่อยทำไมมันเยอะแปลกๆทุกคน หรือว่าผมเข้าแล้วออกวะ เกี่ยวไหมไม่รู้อะผมไม่สู้อะผมรู้แค่อย่างเดียวว่าผมไม่สู้ฮะ อ้าวกดผิดอีก เอ้ยไม่สู้ไม่สู้เว้ยไม่สู้ออกไปแล้วในนี้มันโอ้โหไดโนเสาร์เลือดไดโนเสาร์เวลเป็นร้อยโอ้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 ยใจเย็นโอ้ยอะไรกันครับเนี่ยออกไปหน่อยอืม นี่ฮะขนาดเยติยังขนาดนี้ถ้าทำพิษมันตันทางเนี่ยขนาดนี้ผมมีทางใหญ่นะเนี่ยขนาดเยติเป็นทางใหญ่นะครับยังโดนขวางอ่ะ โอ้โหแล้วถ้าเกิดไอ้พวกนั้นน่ะโหไอ้พวกนั้นคือทางเล็กนิดเดียวฮะถ้ำถ้ำอะไรนะถ้ำพิษอะทางเล็กนิดเดียวฮะ โอ้แล้วผมจะตุยไหมเนี่ยผมโดนตีไปเมื่อกี้ บอกไม่ตุยไม่ตุยเลือดเหลือสองร้อยยังออกทันอยู่ฮะถ้าไม่โดนตีอีกนะฮะ นี่ฮะขนาดนี้เป็นถ้ำเยติจริงๆจริงๆไดโนเสาร์ไม่เยอะขนาดนี้นะ หรือว่าผมผมต้องกด Tiny Save บ้างเหรอเพราะว่าผมเข้าอ่ะผมไม่เคยกด Tiny Save เลยไง ก็คือเข้ามาผมก็ เข้าเลยอ่ะไม่ได้กด Tiny Save บอกเพราะว่าการกด Tiny Save นะครับอันนี้ Tiny Save เฉพาะ off เอ้ยออฟไลน์นะ คือออฟไลน์จะเอ่อเขาเรียกอะไรกดแล้วไดโนเสาร์ในนี้มันจะหายนะครับมันจะรีนะแต่ว่าออนไลน์ทำไม่ได้นะแต่ว่า เออเขาเรียกอะไรนะ เอ้ยเอ้ยเอาออกทางไหนอ๋อต้องทางนี้ ว้าตกน้ำโอ้ยเกือบตก ฟึบ ฟึบ โอเคแต่แต่ว่าคือผมอย่างน้อยผมก็รู้อยู่ว่าเยติมันจะมีทางที่รอดได้อยู่ดีฮะแบบ รอดได้เยอะกว่านะแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับพวกถ้ำพิษแล้วรู้สึกว่าถ้ำพิษทางมันเล็กมากเลยนะทุกคน นะครับผมก็เลยแนะนำเป็นถ้ำเยติดีกว่านะครับ โอเค ไปกันเลยฮะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็จะออกไปได้ปกติแล้วฮะ ไอ้นี้มันของไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอันเนี้ย ผมเคยเก็บแล้วมันก็เป็นพวก ปกติเลยอะของปกตินะครับ โอเคนะครับก็ออกมาได้แล้วนี่คือวิธีแรกนะวิธีแรกก็คือจะกดสุ่มไปเรื่อยๆนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายเพิ่มเติมข้างบนแล้วกันนะขออนุญาตขึ้นไปก่อนนะครับตอนนี้หนาวเกินนะ อ่ะโอเค ผมขออนุญาตเลือกเป็นเสาขาวแล้วกันนะ เพราะใกล้สุดนะครับ ซึ่งผมจะขออนุญาตออกไป save สักครู่หนึ่งแต่ต้องให้คนที่เล่นออนไลน์นะครับ ย้ำนะคนที่เล่นออนไลน์ฟังดีๆนะครับ ว่าวิธีการ save นี้จะไม่สามารถใช้ได้นะ แต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่เล่นออฟไลน์นะครับ ย้ำนะครับว่าออฟไลน์จะสามารถทำแบบผมได้นะ แต่ว่าวิธีออนไลน์อ่ะไม่ใช่ว่าเอามาแลกไม่ได้นะ คือเอามาแลกได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ Ember ท่านผู้ชมก็ต้องลงไปเอาใหม่นะครับ แล้วขึ้นมา โอเคไหมอ่ะโอเค อย่างแรกก็คือกด Tiny Save นะครับ Tiny Save แค่บีบอัดไฟล์นะครับทำให้เล็กลงเนาะนี่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมอ่านให้ดูเห็นไหมเขาก็บอกว่า this remove some เอ้ย some game data to make cloud save data some เอ่อเขาเรียกแบบเขาเรียกอะไรเหมือนแบบว่าทำให้ save ของเกมนี้นะครับ แบบทำให้มันบีบอัดให้เล็กลงอ่ะเออจริงๆแล้วคือเราไปผ่านอะไรมาบ้างก็ไม่รู้ใช่ไหมแต่คือมันจะทำให้ขนาดไฟล์มันไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับ ประมาณนั้นแหละมั้งถ้าผมทำไม่ผิดนะ โอเค แล้วก็จะออกกดไปที่ Leave Ark นะครับผม อันนี้ผมสอนทุกคนหลายครั้งแล้วนะครับ ก็มันใช้ได้ทั้งทั้งในลงดันแล้วก็ save ต่างๆนานานะครับ อันนี้เฉพาะคนที่เล่นออฟไลน์นะที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะ โอเค วิธีนี้จะเป็นวิธีของออฟไลน์นะครับ ก็คือเข้ามาที่ Manage Save Data นะครับ ก็คือ save อันที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ Local Backup Tool นะครับ ผมก็ save ไว้ก่อนเลย อ่ะ โอเค ผมก็จะเข้าไปเพื่อที่จะไปเปิดหา Ember นะครับ ถ้าเกิดได้ Ember นะครับ ผมก็จะ โอเคครับผมท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมกำลังพูดพูดอยู่เกมเด้งอีกแล้วฮะ คือผมก็ไม่รู้นะว่าโทรศัพท์ผมไม่ไหวหรืออะไร แต่ว่าคือก็เล่นมาไม่กระตุกนะ แบบนานๆทีมันจะกระตุกนะ แต่ว่าอยู่ดีแบบเวลาสำคัญก็จะแบบเออเด้งหลุดปึ๊กปักเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอะไรเงี้ย เออผมก็งงเหมือนกันฮะอ่ะโอเคไม่เป็นไรฮะเกมหลุดช่างมันนะครับถ้าเมื่อกี้ผมค้างไว้ที่ว่าถ้าเกิดผมได้ Ember นะครับผมจะทำอะไรต่อนะครับ ผมก็จะไปวิธีต่อไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ผมก็ยังออกมา save ออกมา restore ให้ท่านผู้ชมดูนะ แต่ว่าก็ไม่รู้จะดวงดีไหมวันนี้อ่ะให้ท่านผู้ชมสังเกตหน้านี้ก่อนนะครับ ถ้าถ้าเกิดท่านผู้ชมเห็นหน้านี้แล้วนะครับ จะไปดูที่ Ember ของผมนะ Ember ของผมตอนนี้มีอยู่แค่ แปดสิบห้า Ember นะครับ แต่วิธีนี้คือวิธีแรกนะครับ คือการลงถ้ำเยติหรือถ้ำพิษนะครับผมเพื่อที่จะมาหา Ember นะครับ ที่ drop ครั้งละ สิบ Ember นะครับ ถ้าเกิดผมได้มันจะกลายเป็น เก้าสิบห้า Ember นั่นเองนะ โอเค ผมขี้เกียจรอแล้วนะฮะ โอเค แปลว่านี้คือไม่ได้ Ember นะครับ ถามว่าผมรู้ได้ไง เพราะ Ember ผมไม่เด้งขึ้นนั่นเองนะ แต่ของเข้ามาแล้วเห็นไหมนะครับ อ่า ได้อ่าน โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ ปืนลูกซองด้วย ใช่ฮะ ลืมบอกไปว่าที่ผมแนะนำที่ผมแนะนำเยติ เยตินะครับ เพราะว่ามันได้ปืนลูกซองฮะ ถามว่าปืนลูกซองดียังไง ถ้าเกิดเราได้ damage ที่แรงนะครับ มันจะสามารถทำให้เราลงดันสบายนั่นเองนะ โอเค มา มาดูกัน นี่คือ damage ปืนผมนะครับ หนึ่งร้ ร้อยหกสิบสาม ถามว่า เอ้ย พี่เล่นโหมด Easy จริงปะเนี่ย ทำไม damage เยอะจัง จริงฮะท่านผู้ชม แต่อันนี้ผมใช้ดวงนะฮะ ใช้ดวงล้วนๆนะ ดวงที่ผมมีอยู่คือ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะครับ damage แต่ผมไม่รู้ว่าปืนที่ได้มาจะเยอะกว่าไหน ถ้าเยอะกว่าผมเปลี่ยนเลยอะ ไม่เยอะครับผม โอเค ก็คือ drop ไปฮะ โอเค วิธีการก็คือกดออกนะครับ ค่อยไป restore เอานะครับ ถามว่า อ้าว แล้วทำไมพี่เล่นโหมด easy แล้วทำไมพี่ถึงมีปืนแรงนะครับ ก็เนี่ยฮะ จากถ้ำเยติเลยฮะผม อ่ะ วิธีการก็แค่กด restore ตรง local backup to นะครับ ที่เราเซฟกันไว้นะนะครับ restore นะครับ กดไปเลยนะครับผม ปึ๊บ อ่ะ แล้วนี้ก็กดเข้ามาที่หน้านี้เลยนะครับผม โอเค อืม แล้วถ้าเกิดหาดาบล่ะพี่ มันมีดาบไหมครับ ก็คือถ้าเป็นดาบนะครับ ถ้าสนใจดาบไปถ้ำ พิษเลยฮะ ถ้ำพิษนี่คือเหมาะในการ drop ดาบนั่นเองนะครับผม โอเค มาดูกัน ไป ผมว่าไม่น่าได้หรอกรอบนี้ จริงด้วยฮะ ไม่ได้เหมือนเดิมฮะ ได้อะไรมาบ้างก็ไม่รู้ มีน่าจะห้าอย่างหรือเปล่า อ่า โอเคครับ ไม่มีของที่เราต้องการเลยฮะ โอ้โห รอบนี้มาแย่จัด โอเค น่าจะ ถ้าเกิดว่าได้ไม่ได้ยังไง เดี๋ยวก็เราก็รีไปเรื่อยฮะผมอ่ะ จนกว่าจะได้แหละ แต่ว่าวิธีนี้ผมรู้สึกว่า มันช้านะครับ ยังไม่ ยังไม่โอเคเท่าไหร่กับวิธีนี้นะ โอเค อันนี้คือเป็นวิธีแรกนะครับผม อ่ะ ถ้าเกิดวิธีต่อๆไปเดี๋ยวผมสรุปให้แล้วกันนะครับ เป็นคลิป เอ่อ เป็น อี พี สุดท้ายของการรวม อ่า การรวมวิธีการหา Artifact นะครับ ผม ถ้าเกิดว่าผมทำจนโอเคแบบหมดแล้วอ่ะ วิธีที่ผมคิดไว้นะครับ ก็จะสรุปให้นั่นเองนะครับ อ่ะ อันนี้ไม่ได้นะ แต่ว่าผมยังหวังปืนอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็หวังปืนด้วยเหมือนกันนะครับ โอ้ damage น้อยมาก โอเค ซึ่งผมจะบอกท่านผู้ชมก่อนว่าวิธีนี้เป็นวิธีแรกแต่ค่อนข้างใช้เวลานานนะครับ ถามว่า อ้าวพี่แล้วไหนบอกว่าเป็นวิธีที่ ประหยัดเวลาไง มันประหยัดเวลาในเขาเรียกอะไรอ่ะ ในช่วงเวลาหนึ่งที่เรามีเวลาจำกัดแค่นี้นะครับ แต่ จะโอเคครับผมท่านผู้ชมเมื่อกี้ก็ตามสไตล์เดิมฮะ ก็จะบอกเมื่อกี้นะครับ ก็จะบอกว่าวิธีนี้นะครับ ถามว่าไหนพี่บอกว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ใช้เวลาที่บางคนแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ บางคนมีเวลาจำกัดในการเล่นใช่ไหมถามว่าทำไมถึงแนะนำวิธีนี้เป็นวิธีแรก เพราะว่าวิธีนี้มันเป็นวิธีที่รู้สึกว่าผมบอกแล้วไงว่ามันคือรวมวิธีการใช้ เอ่อ ไอ้รวมวิธีการหา Ember นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็ยังอยู่ในการใช้เวลาน้อยเหมือนกัน แต่แค่รู้สึกว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบนี้มัน ใช้เวลาเยอะอยู่นะพี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ แต่ที่ผมแนะนำวิธีนี้เฉพาะคนที่เล่นออนไลน์จะจะใช้ได้ดีกว่าคนที่เล่นออฟไลน์นั่นเองนะ ออฟไลน์อาจจะมีวิธีหลังๆที่ผมจะแนะนำในขั้นต่อไปอ่ะ ในขั้นต่อไปที่ผมจะแนะนำนะครับ ใน อี พี ถัดไปมันจะมี อย่างอื่นแนะนำที่ดีกว่าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ออนไลน์จะใช้คุ้มกว่านะวิธีนี้นะครับผมเพราะว่าเขา save แบบเราไม่ได้ไงนะครับเออแล้วเมื่อกี้ทำไมถึงตัดคลิปก็เหมือนเดิมฮะเกมหลุดนะก็คือเหมือนแบบประมาณว่าถ้าเรารีบรีอ่ะรีบรีบรีรีบรีบเข้านะครับเนี่ยพอรีเสร็จปุ๊บไม่ได้รอตัวไม่ได้รอตัวเกมให้โหลดข้างในกลับมานะครับ มันก็จะต้องแบบเหมือนเข้าปุ๊บอ่าโทรศัพท์ก็ต้องประมวลผลอะไรประมาณนี้นะมั้งครับที่ผมคิดเองนะโอ้โหอันนี้คือความคิดส่วนตัวผมนะมันก็น่าจะแบบเกิดการที่ เขาเรียกอะไรอ่ะเอ่อประมวลผลไม่ทันมันก็เลยเด้งออกอย่างนั้นนะครับอ่ะโอเค ปึ๊บนะครับผมอ่ะโอเคได้แล้วนะครับผมอ่ะถามว่าทำไมรู้นะครับเพราะว่า Ember มันขึ้นนะครับอ่ะ ถามว่ารูปตาหน้าตา Ember ขึ้นมันจะเป็นยังไงครับนี่ครับผมมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับมันเหมือนมียุงอยู่ข้างใน Ember จริงๆใช่ไหมทุกคนทุกคนคิดว่ามันเป็นตัวอะไรข้างในนั้นนะมีผมไม่ได้หาข้อมูลเลยนะว่าไอ้ตัวข้างใน ข้างใน Ember น่ะมันจะมีเงาเงาเห็นปะ เหมือนมันเป็นยุงเลยทุกคนใครคิดว่าตัวอะไรเม้นมานะทุกคนผมอยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนคิดว่ามันคือตัวอะไรใน Ember ในก้อน Ember เห็นไหม เนี่ยในก้อน Ember ฮะอ่ะเนี่ยเลยฮะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันคือตัวอะไร <laughs> ผมอยากรู้ มันมีมันเป็น Easter egg หรือมันคือตัวอะไรฮะ คือมันเป็น Easter egg เหรอมันจะมีตัวไดโนเสาร์เข้ามาแล้วพอเวลาเราไปฆ่ามันเราไป kill มันเสร็จปุ๊บแล้วเราจะได้ Ember หรือเปล่าอันนี้ใช่หรือเปล่าอันนี้คือผมมั่วเอานะอันนี้ผมมั่วผมไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ความจริงนะ <laughs> คือผมอยากรู้ว่ามันทำไมมันถึง Ember ทำไมถึงมีไอตัว ตัวเงาอะไรสักอย่างมันเหมือนยุงอ่ะผมรู้สึกว่ามันเหมือนยุงมากเลย <laughs> โอเคฮะก็คือนี่ฮะผมมันจะ drop เป็นรูปหน้าตา Ember อย่างนี้ให้นะครับเราก็แค่กดยืนยันตกตกลงไปฮะเราก็จะได้ Ember มา เก้าสิบห้า M เอ้ยกลายเป็น เก้าสิบห้า Ember นะครับผม ธนู เล็กมากนิดเดียวนะครับแล้วก็ยังได้อานกีก้ามาด้วยนะอ่ะโอเคครับผมสำหรับวันนี้เป็น อี พี แรกนะครับที่ผมทำสูตรเป็นวิธีที่หนึ่งด้วยนะครับวิธีนี้เป็นวิธีที่หนึ่งเลยนะครับผมยังมีอีกสามเออยังมีอีกสามสูตรใช่ไหมที่ผม อ่ารับมานะครับแต่ว่าวิธีนี้เป็นวิธีเอ่อเขาเรียกอะไรวิธีแรกที่ผมแนะนำนะครับ แต่ว่าผมยังย้ำอยู่นะว่าเป็นวิธีที่ใช้เวลานะครับสำหรับเอ้ยไม่ใช่ใช้เวลาดิ ยังใช้สำหรับคนที่ มีเวลาในการเล่นเกม จำกัดนะครับอาจจะมีเวลาแค่แค่ชั่วโมงนะครับชั่วโมงหรือสองชั่วโมงนะครับแล้วก็ใช้สูตรนี้เป็นสูตรแรกในการปั๊ม Ember ได้เลยนะครับเพราะว่าสูตรนี้ คนไหนถ้าเกิดให้ผมแนะนำนะครับให้ผมพูดเลยนะครับว่า อี พี นี้วิธีนี้ไอ้สูตรที่หนึ่งที่ผมแนะนำนะครับการแลก Artifact เนี่ย โหมดไหนจะใช้มีประสิทธิภาพมากกว่ากันผมคิดว่านะคิดว่าโหมดออนไลน์จะใช้สูตรนี้ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าออฟไลน์ซึ่งออฟไลน์อ่ะมันมีวิธีที่เร็วและสะดวกมากอ่ะแค่ท่านผู้ชมกด กดหน้าจอตัวเองเนี่ยนะครับประมาณ เอ่อโอ้ยไม่ถึงไม่น่าถึงสิบทีหรือเปล่า แค่แค่นิดเดียวอ่ะอ่ะแค่นิดเดียวคุณก็สามารถได้ Ember แล้วอ่ะแล้วถ้าเกิดคุณยิ่งปั๊มไปทุกวันอ่ะคุณก็จะได้ทีละเยอะๆอ่ะมันจะ ผมยังไม่ใบ้ดีกว่าเดี๋ยวรอดู อี พี ถัดไปดีกว่านะครับ ให้ให้กิมกิมมิกเล็กๆนะครับให้แบบเออให้ท่านผู้ชมตื่นเต้นว่าเฮ้ยทำไมออฟไลน์เอ้ยทำไมออฟไลน์มัน มันมีอะไรสะดวกมากกว่านี้จริงๆหรอทำไมพี่เขาถึงพูดอย่างนี้มันมีฮะแต่ว่าเป็นวิธีที่ผมใช้นะอ่ะผมบอกเลยว่าเป็นวิธีที่ผมใช้แต่ผมไม่ค่อยพูดถึงนะครับเพราะว่ามัน มันค่อนข้างที่จะ อืมง่ายมากเลย <laughs> โอเคแต่ยังไม่ได้พูดถึงนะครับไม่ไม่ใช่ว่ากั๊กหรืออะไรนะแค่ผมไม่ค่อยได้พูดถึงมันนะครับเพราะว่าหลังๆมาจะเห็นว่าผมมี Ember แค่แปดสิบกว่าเองอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมไม่ได้ปั๊มแล้วนะครับผมเลิกปั๊มไปนานมากแล้วครับเกือบประมาณครึ่งปีแล้วฮะจริงๆนะไอ้สูตรเนี้ยผมจริงๆทุกสูตรอ่ะผมก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วเมื่อปีที่แล้วผมก็ใช้เออผมเมื่อปีที่แล้วผมก็ อ่าบอกวิธีการหา Ember รวมในคลิปเดียวท่านผู้ชมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจกันนะครับปีนี้เลยรวบรวมมาทั้งหมดเลยฮะสี่น่าจะสี่วิธีนะครับถ้าเกิดมีสี่หรือสามไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า เต็มที่น่าจะสี่วิธีที่ใช้เวลาน้อยมากนะฮะโอเคแต่ว่าวิธีนี้เป็นวิธีแรกนะครับถ้าถ้าก็คือจะตอบประเด็นสำคัญไปเลยนะกลัวมีคนท่านผู้ชมถามนะครับมาในคอมเมนต์อีกว่าทำไมถึงเลือกวิธีนี้นะครับวิธีนี้ย้ำนะครับว่าวิธีนี้ ใช้ได้ทั้งสองโหมดนะออฟไลน์และออนไลน์แต่ว่าออนไลน์จะใช้วิธีนี้มีประสิทธิภาพมากกว่านะครับเนื่องจากว่าเขาไปออกออกไป save แบบออฟไลน์ไม่ได้ถูกไหมออนไลน์จะไม่สามารถออกไป save แบบเราได้นะครับต่อให้ท่านผู้ชมไปลงดันมาแล้วออกไป save อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะไม่สามารถทำให้รีกลับมาได้เข้าใจไหมเออมาเลยต้องลงใหม่นั่นเองนะโอเคครับผมเดี๋ยววิธีต่อไปผมจะ ทำให้ดูแล้วกันนะครับผมโอเคครับผมเจอกัน อี พี ต่อไปครับผมถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืม กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปคลิปดีๆคลิปที่มีสาระจาก วาย เอส ซี พี นะครับผมขอให้ท่านผู้ชมสนุกกับเกมนะครับผมวันนี้ วาย เอส ซี พี ขอตัวลาไปก่อนครับ See you again ครับผมบ๊ายบาย